นะครับมาขอพรจากพระยามังรายที่กู่แห่งนี้นะก็เห็นว่าหินก้อนนี้เหมาะแก่การรับมีดขอพรก็จึงมารับมีดตรงนี้ก็จะเห็นขอบบ่อว่าแหว่งอันนี้เป็นการค้นพบโดยในอำเภอเทิงขึ้นขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรสำหรับหินก้อนนี้นะครับ
อายุประมาณ
ห้าหกถึงเจ็ดร้อยปีครับ
บอกว่ารับมีดรับดาบก่อนที่จะออกศึก
แก้วมรกตนะครับในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์ฟ้าผ่าลงมาที่เจดีย์ด้านหลังอุโบสถหลังนี้อ่าเจดีย์องค์นี้นะครับที่เห็นด้านด้านหน้าของทุกท่านนะครับปลายยอดนะหักพังทลายลงมา
เจดีย์องค์นี้นะคะ
นะ
ค่ะ
และถูกพบพระพุทธรูปอยู่บนยอดเจดีย์
ค่ะ
ท่านเจ้าวาดในขณะนั้นก็จึงมาสำรวจและพบความเสียหายก็จึงได้พบพระพุทธรูปที่โบกปูนอยู่บนยอดเจดีย์ท่านจึงนำไปประดิษฐานในพระอุโบสถได้สองเดือนและทีนี้ปูนตรงปลายพระนาสิกหรือที่ปลายจมูกเกิดแตกแล้วก็ทอออกมานะเห็นเป็นหินเป็นแก้วสีเขียวด้านในก็จึงร่วมกันกระเทาะปูนออกทั้งหมดจึงพบว่าเป็นพระแก้วมรกตที่สวยงามนั่นเองพระแก้วมรกตเคยประดิษฐานที่นี่ สี่สิบห้า ปีนะครับหลังจากนั้นไปประดิษฐานที่ลำปางที่วัดพระแก้วดอนเต้า สามสิบสอง ปีวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่ แปดสิบสี่ ปีพอชนะศึกก็อัญเชิญกลับมาประดิษฐานที่ที่วัดอรุณที่กรุงธนบุรี
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นก็ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งนะก็คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนมาที่กรุงเทพมหานครจึงได้อัญเชิญพระแก้วมรกตจากวัดอรุณมาประดิษฐานที่วัดพระแก้วจนถึงปัจจุบันนะครับ
เหลี่ยมทองคำที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งถ้าเรามองมาฝั่งโน้นเนี่ยก็จะเป็นฝั่งลาวนี่คือสามเหลี่ยมทองคำที่ตอนนี้ได้พัฒนาไปเยอะมากไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนสามเหลี่ยมทองคำไม่ไม่ใช่อย่างนี้แต่ปัจจุบันนี้สามเหลี่ยมทองคำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะสถานที่แห่งนี้มีนักท่องเที่ยวมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาหรือว่าวันหยุดยิ่งวันหยุดนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะมากเนืองแน่นไปนะครับทำให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้ได้ทำมาค้าขายนะครับแต่พอมีรายได้เลี้ยงครอบครัวนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตที่ดีนะครับของอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายที่นักท่องเที่ยวได้ขึ้นมาเที่ยวยังจังหวัดเชียงรายแห่งนี้นะครับก็ยังมีอีกเยอะนะครับเดี๋ยวเรายังจะมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะมานำเสนอแก่ท่านนะครับได้ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ